ก็ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ อันลูกนี้ก็แก่จัดนะฮะ แกะได้ง่ายนะครับ วิธีแรกเราต้องตัดตูดทิ้งก่อนนะครับ ตัดตูดทิ้งเสร็จเราจะเห็นรอยดาวนะครับ แล้วก็เปิดเนี่ยเขาจะแง้มนะครับ จะแกะได้ง่ายครับ นะฮะนะฮะแล้วก็สามารถที่จะแกะได้เลย ตอนนี้ต้องใช้สองมือนะครับ แล้วเราก็จะบัง บังตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะฉีกออกมา เอามีดเจาะไปเสร็จนะครับ เราก็จะฉีกออกแล้ว เราก็ใช้สองมือนะครับ พอดีผมไม่ถนัดนะครับ ให้ดูนะครับ เนี่ยใช้มือเดียวก็เขี่ยออกครับ เดี๋ยวสองมือก็จะฉีกออกง่ายไหมง่ายเลยนะครับ ไม่ยากนะครับ ทุเรียนแต่ภูก็จะออกมาง่ายเลย นะครับ ง่ายไหมครับ เห็นไหมครับ ออกมาเทียภูเทียภูครับ นะฮะ อันนี้เป็นทุเรียนเกษตรอินทรีย์นะครับ เปลือกจะบาง สังเกตที่เปลือกนะครับ นะฮะ ครับ ไม่เละนะครับ นะอันนี้ แล้วหอมอร่อยนะครับ ดูได้นะครับ อืม อ่ะเนี่ยไม่เปียกเลยครับ อันนี้จะเนื้อไม่เปรี้ยวนะ เป็นทุเรียนหมอนทองที่บ้านปลูกเองนะครับ นะหวานมันหอมนะครับ อันนี้หอมมากครับ ไม่ ไม่แฉะนะครับ และไม่มีเนื้อเปรี้ยว เป็นครีม มีเส้นใยกำลังดีครับ อันนี้จะได้ครบห้าภูเลยนะครับ เต็มๆนะครับ เห็นอย่างนี้นะครับ เม็ดลีบนะครับ เปลือกบาง ดูสังเกตที่เปลือกนะครับ เปลือกบาง ครับ ก็ออกครับ เก็บนะครับ ไม่ยากครับ ครับ ภูถัดไป ครับ ทุเรียนอินทรีย์นะครับ ก็มาดูวิธีการปอกทุเรียนนะครับ ลูกทุเรียนที่ครบกำหนดเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบวันนะครับ แก่จัดและขั้วเพิ่งจะหลุดนะฮะ ตัดมาได้ประมาณจากต้นเมื่อสามวันที่แล้วนะครับ อันนี้เราก็จะตัดตูดครั้งแรกนะครับ ผมตัดไปก่อนนิดนึงนะครับ เปิดที่ตรงตูดออกนะครับ พอเปิดตูดเสร็จก็จะมีห้าเส้นเป็นรูปดาวนะครับ เราก็แงะทิ่มเข้าไปที่รูปดาวนะฮะ แงะนะครับ แล้วก็เราก็เปิดออกนะครับ แต่ละแต่ละแต่แต่ละเส้นนะครับ มันก็จะงัดได้ง่ายนะครับ อันนี้เมื่อกี้ผมเปิดไปก่อนแล้วนิดนึงนะครับ และขั้วยังอยู่นะครับ อันนี้ แล้วเราพอเรางัดไปเสร็จมันก็จะแตกของมันเองฮะ ง่ายมากครับ แล้วเราจะเห็นเนื้อฮะ สวยมากครับ ครับ นี่เป็นทุเรียนเอ่อเกษตรอินทรีย์นะครับ ไม่มีสารเคมีครับ จะดู แบบไม่ยากครับ อันนี้ลูกเล็กเปลือกบางนะครับ นะฮะแต่เนื้อเนื้อหนานะครับ เม็ดลีบนะครับ สังเกตได้ นะครับนะปอกไม่ยากครับ เนื้อไม่เละด้วยนะครับ อันนี้ไม่มีรสเปรี้ยว นะเป็นทุเรียน เกษตรอินทรีย์ครับ อันนี้ครับ สังเกตนะครับ เราให้ดูเนื้อก็ได้ฮะเอาเม็ดนี้ก็ครับลองดูนะครับ จะไม่ ครับ เม็ดนิดเดียวครับ สังเกตฮะ อ่ะเห็นไหมเม็ดเท่านิ้วก้อยเลยครับ นิดเดียวครับ นี่ครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็เห็นแล้ว นี่เรายังปีนี้เพิ่งได้ห้าลูกครับ เนื้อหอมอร่อย <laughs> ครับ ชิมดูนะครับ หอมอร่อยครับ หวานกำลังดี แล้วก็ไม่หวานเปรี้ยวนะครับ ไม่อมเปรี้ยวเลยนะฮะ หวานนวลๆนะครับ มี ความมันๆนวลๆนะครับ นุ่มฮะ แล้วกรอบนอกนุ่มนะครับ กรอบฮะได้ยินเสียงฮะ เส้นใยกำลังดีเลยครับ เยี่ยม <laughs> ให้ดูครับ เมล็ดลีบเล็กมาก เปลือกบางนะครับ เส้นซีฮะ ดูครับ เปลือกบางนะครับ ดูเหมือนตัวเมล็ดพูเล็กนะครับ แต่ว่าเนื้อเยอะมากครับ